สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด เช่นเคยครับ นำทุกท่านมาชมบรรยากาศของบุญกุศลที่ผมเองยังชื่นใจประทับใจอยู่ จนถึงทุกวันนี้นะครับ ภาพที่ผมได้มาเทปูนนะครับ ที่พระธาตุเกตุมวดีครับ ที่วัดเกตุมวดีศรีวรารามสมุทรสาครครับ ภาพนี้วิดีโอนี้เมื่อปี สองห้าห้าแปด ผมได้มาจุดธูปจุดเทียนขอบารมีให้ได้นำญาติพี่น้องครอบครัว ได้มาร่วมสร้างพระธาตุเกตุมวดีแก้วมรกตองค์ชั้นที่ห้านี้นะครับ เห็นอะไรเป็นบุญกุศลก็ลงมือทำครับ ตามที่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมบัติ พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนนะครับ ถึงเรื่องบุญกุศลบารมี นอกจากร่วมด้วยร่วมทำบุญด้วยปัจจัยนะครับ ก็มีการลงแรงการปิดทองนะครับ เทปูนแบบเนี้ย สมัยเป็นเณรผมก็เคยได้ทำมาแล้วนะครับ มีการลงแรงการปิดทองนะครับ เทปูนแบบเนี้ย สมัยเป็นเณรผมก็เคยได้ทำมาแล้วนะครับ ได้มาเทปูนกับไม้กับมือนะครับ ก็มีความสุข บางครั้งมาช่างที่กำลังก่อสร้างกำลังดำเนินการอยู่นั้น บอกอะไรมาผมก็ไปซื้อเลยนะครับ บางครั้งช่างบอกว่าพี่เหล็กออกหมดพอดีเลย เป็นบุญของพี่เลย ผมก็สั่งซื้อมาเลยครับ กล่องสองกล่องราคาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ประทับใจมากนะครับ ประทับใจมากเลย และผมก็ยัง นำไปถวายสังฆทานบนโบสถ์นะครับ ท่านพระอาจารย์สัญชัยรับ และผมก็เล่าให้ท่านฟังท่านก็ยังดีใจกับผมด้วยนะว่าเออทำเหมือนสมัยเป็นเณรนะนะ นะครับ ก็นำภาพมาให้ชมกัน ชื่นใจมีความสุข นะครับ วันนี้พระธาตุเกตุมดี องค์ชั้นที่ห้าแก้วมรกตนี้สร้างสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คิดถึง เมื่อหลายปีก่อนได้มาเทปูน ได้มาปิดทอง ได้พาครอบครัวมาทำบุญกัน เป็นภาพประทับใจใน มงคล มหาสถานแห่งนี้ครับ ฝาก ก็ ชื่นใจ ชื่นใจ ชื่นใจจนถึงทุกวันนี้ครับ บุญสำเร็จด้วย การรักษาศีล บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา บุญสำเร็จด้วยการอบรมบ่มจิต ให้เกิดปัญญา เรียกว่าทานศีลภาวนา เรียกว่าทานศีลภาวนา โยมต้องทำให้ครบทั้งสาม นั้นเรียกว่าพระรัตนตรัย เมื่อจิตโยมเป็นหนึ่ง ตั้งมั่น เมื่อจิตโยมเป็นหนึ่งตั้งมั่น สว่างไสว มีกำลัง ให้โยมอธิษฐานความปรารถนาในสิ่งนั้น